หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง แอสพารากัส
nalunta nalunta เน่ ดูดู nalunta กินผัก
ขนมปังไปแล้วแหละก็ยังได้อยู่ได้ไขมันได้ คาร์โบไฮเดรตเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยไปเอา เอาเร็วๆเดี๋ยวจะได้กินส้มครับ
ปัง ปัง ขนมปัง
อ่าน้ำส้มมาน้ำส้มมา
อยากกินน้ำส้มกินน้ำขนมปังก่อนขนมปัง กินขนมปังคำนี้ก่อน
ไอ้บ้า ใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปกัน
เครื่องติดละ
เดี๋ยวกินน้ำส้มพ่อเปิดน้ำส้มมาให้ละ
เทน้ำส้มหมอกคาเฟ่